โอเคค่ะ โอเคค่ะ มาทำแบบฝึกหัดท้ายคลิปครั้งที่ 3 กันนะคะสำหรับนักศึกษารหัส 61 ห้อง 2 นักศึกษาเทียบองค์ทั้ง 8 คน แบบฝึกหัดท้ายคลิปครั้งนี้จะมีทั้งหมด 2 ตอน 2 ตอนก็คือ ตอนแรกก็คือให้เลือกทำ 5 ข้อ แล้วก็ตอนที่ 2 ก็คือให้จัดลำดับวรรคเรื่องในรายงานผู้สอบบัญชีรับอนุญาตให้ถูกต้องนะคะ เดี๋ยวอาจารย์จะอ่านคำถามให้พวกเราฟังนะคะ แล้วพวกเราก็เลือกคำตอบนะ ตอนที่ 1 ก็คือข้อ 1 ในการตรวจสอบงบการเงินประจำปีสิ้นสุดวันที่ 30 มีนาคม 2561 ลูกค้าได้จัดทำงบการเงินเพื่อให้ตรวจสอบในวันที่ 1 เมษายน ผู้สอบบัญชีเข้าไปตรวจสอบบัญชีที่สำนักงานลูกค้าแล้วเสร็จในวันที่ 13 พฤษภาคม 2561 ต่อมาผู้สอบบัญชีได้จัดพิมพ์รายงานการสอบบัญชีเมื่อวันที่ 16 พฤษภาคม 2561 และนำส่งงบการเงินและรายงานของผู้สอบบัญชีให้ลูกค้าเมื่อวันที่ 15 มิถุนายน 2561 คำถามถามว่ารายงานของผู้สอบบัญชีควรที่จะลงวันที่ในข้อใด ต่อไปข้อที่ 2 ข้อที่ 2 หนังสือรับรองของผู้บริหารควรลงวันที่เมื่อจัดทำงบการเงินเสร็จในวันที่ 23 กุมภาพันธ์ 2562 คำถามถามว่าหนังสือรับรองของผู้บริหารควรลงวันที่เท่าใด เมื่อจัดทำงบการเงินเสร็จในวันที่ 23 กุมภาพันธ์ 2562 ผู้สอบบัญชีเริ่มงานตรวจสอบในวันที่ 15 กุมภาพันธ์ 2562 เสร็จสิ้นงานตรวจสอบในวันที่ 20 มีนาคม 2562 จากนั้นจัดทำรายงานของผู้สอบบัญชีเสร็จในวันที่ 17 มีนาคม 2562 และส่งมอบรายงานของผู้สอบบัญชีให้กิจการในวันที่ 30 มีนาคม อีกรอบนะคะคำถามเขาถามว่าหนังสือรับรองของผู้บริหารควรลงวันที่เท่าใดนักศึกษาก็เลือกตอบนะคะ ต่อไปข้อที่ 3 จากการตรวจสอบพบว่าวันที่ 11 ธันวาคม 2560 กิจการได้จดทะเบียนเพิ่มทุนจาก 10 ล้านบาทเป็น 15 ล้านบาท ซึ่งกิจการปิดบัญชีในวันที่ 31 ตุลาคม 2560 ผู้สอบบัญชีตรวจสอบเสร็จสิ้นในวันที่ 23 ธันวาคม 2560 ลูกค้าจะต้องปฏิบัติกับสถานการณ์ที่เกิดขึ้นดังกล่าวอย่างไร ต่อไปข้อ 4 ข้อใดกล่าวถูกต้อง ข้อที่ 5 ในการสอบบัญชีของบริษัทเอื้องดาวจำกัด ประจำปีสิ้นสุดวันที่ 30 มิถุนายน 2559 ผู้สอบบัญชีพบว่าลูกหนี้ของบริษัทคือบริษัทเอื้องฟ้าจำกัด ไม่ได้ติดต่อกับบริษัทมาตั้งแต่ปี 2557 เนื่องจากถูกฟ้องร้องล้มละลาย เมื่อวันที่ 3 สิงหาคม 2559 และพบว่า บริษัทเอื้องดาวจำกัดมีหนี้สินที่อาจเกิดขึ้นในอนาคตด้วย คำถามถามว่าผู้สอบบัญชีควรที่จะปฏิบัติอย่างไร สาวก็เลิกตอบนะคะ โอเค ต่อไปตอนที่ 2 ตอนที่ 2 เขาให้ทำโดยการที่จัดลำดับจงจัดลำดับวรรคเรื่องในรายงานผู้สอบบัญชีรับอนุญาตให้ถูกต้องนะคะ ก็คือวรรคที่นักศึกษาเห็นพวกเนี้ยข้อมูลที่อยู่ในรายงานผู้สอบเนี่ยลำดับวรรคจะมีอยู่ทั้งหมด 11 วรรค ซึ่งโจทย์ที่อาจารย์ให้ในโจทย์นี้ก็คือมันยังไม่ได้เรียงวรรคที่ถูกต้อง เพราะฉะนั้นนักศึกษาก็ต้องเรียงวรรคจัดลำดับวรรคให้ถูกต้องโดยการทำยังไงสักครู่นะ เวลาการทำแบบฝึกหัดท้ายคลิปครั้งที่ 3 แบบฝึกหัดท้ายคลิปของนักศึกษารหัส 61 ห้อง 2 สาเทียบโอน 8 คนนักศึกษาก็เขียนแบบฝึกหัดท้ายคลิปครั้งที่ 3 แล้วก็เขียนตอนที่ 1 เขียนแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็ทำข้อ 1 2 3 4 5 ก็เขียนไป แล้วก็เลือกข้อไหนก็เขียนไป สมมุติข้อ 1 ตอบกอไก่ก็เขียนกอไก่ จนไปถึงข้อ 5 ตอบงองูก็เขียนงองูนะคะ แล้วก็ตอนที่ ตอนที่ 2 นักศึกษาก็เขียนว่าการจัดลำดับวรรคให้ถูกต้อง และนักศึกษาก็ตีตาราง แล้วก็เขียนหัวข้อตารางว่า คอลัมน์แรกก็คือคอลัมน์วรรค คอลัมน์ที่ 2 ก็คือข้อความที่เกิดขึ้นนะคะ และนักศึกษาก็เรียงว่าอะไรคือวรรคแรกจากโจทย์ เดี๋ยวอาจารย์จะแปะเป็นรูปสำหรับวรรคสำหรับข้อโจทย์ตอนที่ 2 ให้ในไลน์นะคะ แล้วนักศึกษาก็เอามาดูจัดวรรคให้ถูกต้องว่าอะไรคือวรรคที่ 1 อะไรคือวรรคที่ 2 แล้วนักศึกษาก็เขียนข้อความที่เกิดขึ้นเป็นประโยคสั้นๆ เช่น สมมุติว่านักศึกษาบอกว่าวรรคที่ถูกต้องวรรคแรกคือการเสนอผู้ถือหุ้น นักศึกษาก็เขียนข้อความที่เกิดขึ้น ก็คือเสนอผู้ถือหุ้นขายบริษัทอะไรก็ว่าไป วรรคที่ 2 วรรคที่ถูกต้องที่นักศึกษาเลือกก็คือ อย่างสมมุติว่าเป็นอะไรนะ นายขจร นักศึกษาก็เขียนไปนะคะ เป็นข้อความสั้นๆนะคะ แล้วก็เขียนจนจบถึงวรรคที่ 11 เห็นไหมเอ่ยถึงวรรคที่ 11 วรรคประโยคสั้นๆว่าอะไร สมมุติว่าเขียนว่าวรรคที่ถูกต้องวรรคที่ 11 คือวันที่ 11 ธันวาคม 2560 นะ นักศึกษาก็เขียนไปว่า อันนี้คือวันที่ 11 ธันวา 2560 อะไรก็ว่าไปนะคะโอเคทำเสร็จแล้ว ก็แจ้งอาจารย์ในไลน์ว่าเสร็จแล้วค่ะ นางสาวอะไร แล้วก็ถ้าแจ้งเสร็จแล้วค่ะ ในไลน์ตามในเวลาที่กำหนด ส่วนใหญ่แล้วอาจารย์ก็จะให้เสร็จภายในเวลาเที่ยง เพราะว่าคาบนี้เลิกเที่ยงใช่ไหมคะนักศึกษาก็ต้องทำให้เสร็จภายในวันนี้ก็คือภายในเวลาเที่ยง แล้วนักศึกษาก็แจ้งในไลน์ว่าเสร็จแล้ว อาจารย์ก็จะตรวจ อาจารย์ก็จะบอกเฉลย บอกเฉลยในส่วนไหนก็คือจะบอกเฉลยในส่วนของตอนที่ 1 5 ข้อ คำตอบที่ถูกต้องคืออะไร สมมุติว่าอาจารย์เฉลยว่า ข้อที่ 1 ถูกต้อง ก็ติ๊กถูกไป ข้อที่ 2 กอไก่ถูกต้องก็ติ๊กถูกไป ข้อที่ 3 ขอไข่อาจารย์เฉลยว่าตอบคอควายก็ผิด ต่อไปจนไปถึงข้ององู งองู สมมุติอาจารย์เฉลยถูกต้องว่างองูก็ใส่ถูกต้อง แล้วก็รวมให้อาจารย์หน่อยว่า 5 คะแนนได้กี่คะแนนนะคะ แล้วก็อีกอันนึงก็คือ เดี๋ยวอาจารย์ก็จะเฉลยว่าวรรคที่ถูกต้อง วรรคแรก ข้อความที่เกิดขึ้นคืออะไร ถ้าตรงกับที่นักศึกษาเขียน นักศึกษาก็ติ๊กถูกอย่างเงี้ยค่ะนะคะ แล้วก็รวมให้อาจารย์หน่อยก็มี 11 วรรค 11 วรรคเราได้ทั้งหมดกี่วรรคก็ว่าไปนะคะ อันนี้ก็คือเป็นการทำแบบฝึกหัดท้ายคลิปครั้งที่ 3 ของนักศึกษารหัส 61 ห้อง 2 แต่ก่อนจะจบคลิปการเรียนการสอนออนไลน์ครั้งที่ 3 อาจารย์มีเพลงเพราะๆมาให้พวกเราฟังก่อนที่จะจบนะคะ ไปฟังกันเลยค่ะ